ห้าพัน ถุงนะ ส่งไปภาคใต้ ห้าพัน ถุงนะ เราเอาจุลินทรีย์มาบริจาคช่วยพี่น้องเกษตรกรชาวภาคใต้ เรามาส่งเพจอีจันนะเนี่ยศูนย์รับบริจาคเพจอีจันตามมาดูกัน เราเอามาทั้งหมด ห้าพัน ถุงนะวันนี้ใส่รถมาเต็มคันเลยจาก เจ เอส พี เนี่ยเราใส่มาเต็มคันเลยเดี๋ยวเราจะเอาลงกันที่นี่เดี๋ยวรอน้องๆเข้ามายกครับชุมชนไหนต้องการติดต่อเข้ามาในเพจทักเข้ามาในเพจนะครับติดต่อมา เจ เอส พี ก็ได้ติดต่อไปที่เพจอีจันก็ได้ฝากด้วยวันนี้ผมต้องฝากด้วยคือนอกจากพื้นที่เศรษฐกิจพื้นที่ชายขอบหาดใหญ่เกษตรกรรมเสียหายทั้งหมดน้ำท่วมทั้งหมดเราต้องเร่งช่วยฟื้นฟูเขายิ่งชาวสวนทุเรียนใบร่วงหมดแล้ว
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
ต้องรีบแก้ปัญหาเลยต้องฝากด้วยครับฝากด้วยขอบคุณมากๆพี่ขอบคุณมากๆครับ
ได้ค่ะยินดีมากๆเลยค่ะจะส่งต่อให้ถึงมือเลยค่ะ
ฝาก เนี่ยน้องๆกำลังขนอยู่ครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมอ่าเรามาส่งพร้อมไปกับของโรงงานที่นอนที่เพจอีจัน ห้าพัน ถุงนี้จะถึงภายในพรุ่งนี้ คราวนี้เราฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ